ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Arena Breakout แล้วแล้วก็ต้องนี่เลย แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม เติมง่ายเติมไวใช้เพียง ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเงินเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจอยากไปเติมไปตามแล้วก็กดตาบเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย วันนี้ฉันได้รับมอบหมายจากทางศูนย์ใหญ่ให้แฝงตัวเข้ามาสืบดูสถานการณ์ที่บ้านพักริมชายหาด และฉันก็ได้พบร่างของผู้ติดอาวุธนอนหงายอ้าซ่าหน้าสู้แดดอยู่ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะชอบมาพากลสักเท่าไหร่ และทันใดนั้นเองอยู่ๆก็มีผู้แฝงตัววิ่งพรวดพราดเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ดูจากท่าทางที่ไม่เป็นมิตร ฉันจำเป็นที่จะต้องจัดการกับเขาให้สิ้นซากไป เฮ้ย มาเซ่อืมแกจะวัดเหลี่ยมคมกับฉันอย่างนั้นเหรอเพื่อนยึบหืมเดี๋ยวขอใส่ลูกปืนแป๊บนึง มันนี่เนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยหุยมันหลบหลีก เมื่อได้สู้กัน ฉันก็รู้ว่าหมอนี่มีทักษะการหลบหลีกขั้นสูง ชนิดที่เรียกได้ว่าหาตัวจับได้ยากเลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่พวกนายเห็น ฉันก็เป็นฝ่ายที่หล่นล่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ยดิน เฮ้ย การที่พวกนายเห็นฉันสิงสู่อยู่ในสุมทุมพุ่มไม้
นั่นน่ะเห็นนะ
นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันเป็นเทพารักษ์แต่อย่างใด
ข้างในนั้นปะ
แต่นี่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ในการรบที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีประสิทธิผลที่ดีในการเล่นเกม
หรือข้างหลัง
Arena Breakout Infinite นี้
เห็นปะ เราจะอัดเขาหรือเราจะหนี
และหลังจากที่ใช้เวลาซุ่มเฝ้าดู สถานการณ์อยู่สักพักหนึ่ง ฉันก็ได้สำเนียกถึงการเคลื่อนไหวของศัตรูที่อยู่บริเวณสถานีเรดาร์ตรงนั้น
ปะ จะล่อเขามา ให้มันเห็นแค่แกคนเดียว เดี๋ยวไปโดนสวนเข้าหัวเด้อ ฝั่งขวานู่นนะ
อย่างที่เห็นว่าในระยะนี้ เอส เค ของฉันไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนัก นั่นทำให้เราตัดสินใจที่จะวิ่งอ้อมไปยังด้านหน้าของศัตรู
เดี๋ยวจุดเดี๋ยวจุด
ดูจากทิศทางแล้วศัตรูของเรากำลังมุ่งหน้าไปยังบริเวณจุดที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าด่านของการรบนั่นเอง
อืมกระสุนเฉี่ยวหัว
และใช้เวลาเพียงไม่นานนัก ฉันก็ได้มาถึงจุดที่น่าจะเป็นจุดที่เราจะต้องปะทะกับศัตรู
ก็ใช่ไงเราก็ไม่ต้องฟาร์มแล้วไงเราแค่รอดักเขาให้ได้เนี่ยไอ้สองคนเนี้ยเอาให้อยู่อะ
จากการคำนวณอย่างดี บวกทั้งประสบการณ์การเล่นกว่า
ถ้าเอาไม่อยู่เราก็
ห้าสิบปีของฉันฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าศัตรูของเรานั้นจะต้องมุ่งหน้ามาทางนี้
สูญเปล่าตานี้
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาดักรอเขาที่นี่
ไม่แต่เราไม่ได้ของ ได้กระเป๋าใบหนึ่ง เฮ้ยแต่ลิงผมเจอแล้ว ทิศไอ้นี่อ่าสองสองห้าศูนย์น่าเดินย่องย่องอยู่สองคน
เพียงแค่ชั่วอึดใจเดียวหลังจากที่พวกเรามารอคอยเขาอยู่บริเวณนี้ไม่นานนักศัตรูก็ได้เผยตัวออกมา
นั่นแหละ แถวหน้าผมแหละนั่นแหละตรงนั้น เออมันย่องอยู่เฮ้ยมันต้องขึ้นมาทางนี้นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน
พวกเขาไม่มีทางได้รู้เลยว่ามัจจุราชเงียบกำลังรอคอยเขาอยู่
ก่อน มาแล้วมาแล้ว
เอาละนิ่งๆไว้ ฉันได้ยินเสียงเขามาแล้ว เราจะทำการค่อยๆ แล้วก็ตะโกนว่า Happy Birthday หนุ่มมันเป็นยังไง
เข้าไปในคอนเทนเนอร์
มันเป็นยังไง <laughs> Easy
ล่วง
โอเค
หมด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 
เรียบร้อย <laughs>
เออสองตัวเลย
และนี่ก็คือผลสัมฤทธิ์ของการที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอคอยศัตรูอย่างมีน้ำอดน้ำทน
เหี้ยไม่ สุดสุดยอดเลยว่ะตะลิง
และหลังจากนี้พวกเราก็ได้ทำการฟาร์มกันชนิดที่เรียกได้ว่าอิ่มๆแทบจะเดินไม่ออกเลยทีเดียว Easy ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุและเปลวแดดที่แผดเผาลงมายังแผนที่ช่องเขา ฉันกำลังทำการก้าวขาซ้ายและขวาสลับกันอย่างไว เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้านี้ ในใจของฉันคิดคำนึงหมายมั่นปั้นมือว่าฉันจะเปิดเซฟในห้องพักคนงาน และหวังว่าจะได้ของแดงติดไม้ติดมือกลับไปสักชิ้นสองชิ้น แต่ทันใดนั้นเองเหตุการณ์ประหลาดสุดอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น Desert Eagle ในมือของฉันไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้เมื่อเล็งไปที่เจ้าบอทตัวนี้ในครั้งแรก นั่นสร้างความฉงนสนเท่ในใจให้กับฉัน และอย่างที่นายเห็นฉันลงไปนอนนับไส้เดือน เฮ้ยเจ้าบอทนี่มีมหาอุดหรือยังไง วันหนึ่งขณะที่พวกเราปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่คลังแสง พวกเราสังเกตว่ามีห้องต้องสงสัยอยู่ห้องหนึ่งที่มีประตูที่ปิดแง้มเอาไว้ยังไม่ชอบมาพากล หนำซ้ำข้าศึกยังตามติดประชิดหลังเราเข้ามาอีก นั่นทำให้เราไม่มีทางเลือกมากนัก ฉันจึงตัดสินใจที่จะ มุ่งเข้าไปยังห้องที่ว่าพร้อมทั้งสำรวจดูรอบๆให้แน่ชัดว่าไม่มีศัตรู ครั้งหนึ่งที่ฉันกำลังปฏิบัติภารกิจแฝงตัวอยู่ที่แผนที่ช่องเขาในขณะที่ฉันกำลังวิ่งอยู่ที่
อุ๊ยเราเกิดถือว่าเกิดไวมากนะ
ท่าเรือขนส่งสินค้านั้นพลันฉันก็พบกับชายผู้ที่ดูไม่ชอบมาพากล
หกสาม กล่องปืนเหรอ
เขาตัดสินใจที่จะโจมตีฉันก่อน
ไอ้หมอนี่ อุ๊ยอื้อหือ มันยังไงอะ มันยังไงอะ มันยังไงหมันยึกยักเหรอ มันยึกยัก
แน่นอนว่าอย่างที่นายเห็นหมอนี่มีร่างกายที่ค่อนข้างที่จะพลิ้วไหวเกินมนุษย์มนา
มันเอ้ยลูกหมด เดี๋ยว
นั่นทำให้ฉันไม่สามารถที่จะยิงเขาโดนแม้แต่นัดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโยงก่อนดิโยงเอ้ยโอ้โหโอ้โห
แน่นอนว่า เอ่อ อย่างอย่างที่เห็นนั่นแหละเฮ้ย ในชั้นใต้ดินของโรงงานเล็กนั้นเป็นพื้นที่ปิดมีเหลี่ยมมุมและจุดอับสายตาที่ซับซ้อน ผู้ที่จะนำเข้าไปสำรวจจำเป็นจะต้องมีสายตาที่คมกริบและประสาทที่ฉับไวและคนคนนั้นก็คือฉันนั่นเอง
ขึ้นไปข้างบนยัง
โอเคเราจะค่อยๆเช็คทีละมุม
แต่จะขึ้นไปข้างบนพี่เยี่ยมจ้ะ
ดูทีละหลืบให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่เอาละทางสะดวกเข้ามาได้เพื่อนอุ้ย น่าหวัดดีพวกนายวันนี้ฉันมาพร้อมกับอีแก๊ปคู่ใจที่ได้มาจากงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดแถวบ้านเมื่อคืนจะอะไรก็ช่างมันเถอะตอนนี้ฉันอยู่บริเวณใกล้กับสถานีวิทยุปิโน แล้วอย่างที่นายได้ยินเสียงมีการปะทะกันใกล้ๆนี้ แน่นอนว่าอาจจะมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งวิ่งหลงมาและฉันก็จะจัดการเขาตรงนี้แหละ <laughs> นี่ไงและตอนนี้ฉันก็ได้ยินเสียงของรองเท้าเบอร์สิบสองที่วิ่งผ่านหน้าฉันไปนั่นเฮ้ยดูข้าวของเขาซิโอ้โหน่าสงสาร พ่อหนุ่มคนนี้หวังว่าจะมาล่าฝันด้วยอุปกรณ์น้อยนิดของเขา แน่นอนว่าฉันก็ได้จัดการส่งเขาไปอยู่หน้าล็อบบี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากที่กำจัดศัตรูได้ก็คือสิ่งที่จำเป็นก็คือการบรรจุลูกกระสุนนัดใหม่เข้าไปในรังเพลิง แล้วก็ สำรวจให้ดีว่ามีเพื่อนๆของเขานั้นอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนี้อีกหรือเปล่า แน่นอนว่าฉันยังได้ยินเสียงของเขาอยู่ฉันจึงตามไปที่แหล่งที่มาของเสียงนั้น แน่นอนว่าเราได้ทำการถอดบทเรียนจากพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ นั่นก็คือการที่เราจะวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือไม่มองให้ดีก่อนนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเฮ้ยอะไรมันนะเฮ้ยเฮ้ยแกทำให้ฉันดูแย่กำลังจะดูเท่เลยเชียวเฮ้ยเฮ้ย ไงเฮ้ยยับฮึบฮึบ เรียกได้ว่าฝีมือของหมอนี่ยังไม่เข้าขั้นที่จะมาจัดการกับฉัน และฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่ที่น่าสงสารดูแม้กระทั่งข้าวของที่ใส่มาไม่มีอะไรแม้แต่นิดเดียวอุ๊ยอะไรยิงฉันวะเฮ้ย นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าเศร้าใจยิ่งนะเวลาที่ฉันกำจัดผู้เล่นที่เรียกได้ว่าถังแตกแล้วก็มามือเปล่าหวังที่จะใช้มือเปล่านี้กอบกู้สถานะทางการเงินของคลังเขาให้กลับมาดีดังเดิม เฮ้ยเรียกได้ว่าน่าสงสารจริงๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยล่ะ